การสแกนเห็นปลาณวันนี้สุดมากเห็นฝูงปลาเล็กหรือใหญ่เป็นภาพเคลื่อนไหวกันแล้ว ลองดูนะครับว่าโดนไหมกับสิ่งเหล่านี้เคยเห็นมาไหมจากที่อื่นๆ
รอการเห็นจากประสบการณ์แต่เมื่อมีเทคโนโลยีสูงขนาดนี้นี่ตรงนี้ไปได้เลยนี่คือกลุ่มของฝูงปลาใหญ่ครับสังเกตช่องละห้าเมตรนะครับเราท่านลองจินตนาการว่าหนึ่งตารางคือช่องละห้าเมตรพื้นที่ห้าคูณห้าโดยประมาณสังเกตฝูงปลานี่มีและมีฝูงปลาเล็กห้าเป็นย้อนลงได้นี่เป็นซุกนี่ครับนี่คือฝูงปลาเล็กสังเกตนี่คือวัฏจักรของทะเลน้ำเร็ว นี่ครับนี่คือนี่คือวัฏจักรที่ผมเคยพูดตลอดย้ำย้ำตลอดนะครับคือเมื่อมีฝูงปลาเล็กปลาใหญ่ก็จะมาลุมกินโต๊ะนี่ครับนี่ครับมาปาดเค้กกันนะครับนี่คือกลุ่มกลุ่มปลาเล็กอยู่ด้านล่างนี่คือฝูงปลาใหญ่แต่บางทีนะครับนี่มันทำให้เห็นทำเทคโนโลยีทำให้เรารู้ว่ามันมีแต่วิธีไหนเท่านั้นที่เราจะขึ้นมาได้สังเกตนะครับนี่ก็คือลักษณะของฝูงปลาเล็กและปลาใหญ่นี้ตอมโอ้โหอลังการจริงชุดนี้เดี๋ยวดูกัดไม่กัดด้วยเขาว่าอีกทีหนึ่ง อุ้ยโอ้ยนั่นโอ้ยนั่นโอ้ยขามือแปซิฟิกขามือแปซิฟิกครับโอ้นาเป้บอกแล้วอย่าให้กูตอกนะ ขามือแปซิฟิกต้องเลยครับ โอ้ยขามือแปซิฟิกโอ้ย นี่ดอกแดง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  ขามือแปซิฟิก เตอะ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 